สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะฮะมาดูวิธีการใช้งาน TypeScript ใน NextJS กันนะครับอันดับแรกนะครับมาอธิบายก่อนเผื่อใครไม่รู้จัก TypeScript นะครับแต่หลายๆคนผมเชื่อว่าน่าจะเคยได้ยินแล้วก็รู้จักกันแต่ยังไม่เคยใช้นะครับอ่าวิดีโอนี้จะพามาดูกันว่าใช้ยังไงนะครับซึ่ง TypeScript นะครับตามเว็บไซต์เขาเลยเขาบอกว่า TypeScript เนี่ยมันก็คือ JavaScript ที่มาพร้อมกับ syntax ที่มันมี type นั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือเราสามารถกำหนดประเภทของข้อมูลนะครับเออหรือว่า type ให้กับตัว object ของเราได้นะครับอ่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้การเขียนโค้ดเนี่ยมันมีความปลอดภัยแล้วก็บั๊กน้อยลงนั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนนะใครจะมาเขียน JavaScript นะครับหรือว่าจะมาใช้ JavaScript framework ต่างๆเนี่ยก็คือเรียนรู้ไว้เลย เพราะว่าจะได้ใช้แน่นอนนะครับอ่ะก็มาดูตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยนะฮะเวลาสมมุติว่าเราเนี่ยมีอ่าโค้ดอ่าตรงนี้เป็น object นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้กำหนดนะฮะอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะครับมันไม่มีตัว name property เห็นไหมนะครับทุกคนสังเกตตัว object ตัวเนี้ยมันมีแค่ first name last name แล้วก็ role นะครับแต่ทีเนี้ยเราไป log ตัว user name ซึ่งมันไม่มีใช่ไหมฮะมันก็จะมีการแจ้ง error ให้เราเลยว่า name does not exist on type อ่ะก็คือใน object ตัวนี้นะครับผมอ่าซึ่งนี่ฮะมันก็จะมีนะครับอ่าหลาย ๆ อย่างที่เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะครับผมอย่างเช่น auto complete นะครับ interfaces อ่าแล้วก็ J S X นะครับผมอ่าโอเค ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะมาใช้เป็น NextJS นะอย่างที่บอกนะครับ ก็คือเรามาติดตั้ง project NextJS กันก่อนนะครับ ก็ผม cd ไปที่ desktop นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง npx อ่า create next app at latest แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ ชื่อ project จะใช้ชื่อว่า NextJS TypeScript แล้วกันนะครับอ่ะก็ถ้าใครอยากเขียนตามก็ทำตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนเราติดตั้งเนี่ยนะครับ ในส่วนของ NextJS เนี่ยเขาจะมีการถามแล้วว่าเราต้องการใช้ TypeScript หรือเปล่า อันนี้ผมก็จะใช้ yes ไปเลยนะครับอ่ะ ESLint yes Tailwind yes นะครับ src directory yes นะครับ yes แล้วก็ no อ่ะตามนี้เลยนะครับผม โอเค ก็ระหว่างนี้รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ย cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ nextjs dash TypeScript ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใน V S Code อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาที่ View แล้วก็ Terminal นะ เราก็จะ run ขึ้นมา ใช้คำสั่ง npm run dev นะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาที่อ่า U R L นี้เลยนะครับผม อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยอันดับแรกก็เดี๋ยวเราไปแก้พวกโค้ด C S S นะครับ ที่ไฟล์ globals dot C S S นะฮะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับ ทุกคนมาสังเกตนะ ถ้าเกิดเราสร้าง project NextJS ที่มันมี TypeScript เนี่ย สังเกตชื่อไฟล์นะครับ มันจะเป็น .tsx นะ ก็คือเป็น TypeScript อ่าที่เราจะมีการเขียนร่วมกับ เจ เอส เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ อ่า นี่นะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เป็น TypeScript ก็แบบเดิมเนี่ย มันจะเป็น เจ เอส เอ็กซ์ ใช่ไหมอ่ะ แต่อันนี้เรามีการใช้ TypeScript ก็จะเป็น ที เอส เอ็กซ์ นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือความแตกต่างกันนะครับ ทีนี้นะครับมาดูนะครับ ทุกคนมาดูที่ตัวนี้ก่อน ก็คือในส่วนของตัว layout dot ที เอส เอ็กซ์ นะฮะ ทุกคนก็จะเห็นนะนะครับว่าอ่ะก็จะมีโค้ดตามนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีการกำหนดนะฮะในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราสร้างที่ไม่เป็น TypeScript เนี่ย มันจะไม่มีตรงนี้นะ เออ ก็คือไอตัว read only นะ นะครับ โอเค แล้วก็มาดูที่ page dot ที เอส เอ็กซ์ นะนะครับ อันนี้ก็เป็น component อ่าปกติทั่วไปนะครับ หน้าแรกนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาลบโค้ดตรงนี้ทิ้งไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการ fetch ข้อมูลนะครับ ที่เรามีการใช้ TypeScript นะฮะ อ่ะ ซึ่งหน้านี้นะครับเป็นหน้าแรกหน้าเพจของเรานะครับ จากนั้นผมจะมีการ import นะครับตัว use state กับ use effect เข้ามานะครับทุกคนก็จะ import มาจาก React แล้วก็ผมจะมีการเปลี่ยนตัว component ตัวนี้ให้เป็น client component นะครับ เพราะว่าเรามีการใช้ hook พวกนี้นะ โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำการสร้าง interface นะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยถ้าทุกคนใช้ NextJS ที่มีการใช้ TypeScript ด้วยเนี่ย ก็จำเป็นมากเลยนะครับ ที่ทุกคนต้องมีการใช้ interface อธิบายง่ายๆนะฮะ interface ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมเขียนขึ้นมาก่อนนะซึ่ง interface เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราจะใช้ในการกำหนดโครงสร้างของ Object ของเรานะครับ ว่ามันมีชนิดข้อมูลประเภทไหนบ้าง อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้าง interface ชื่อว่า data นะครับผมอ่ะแล้วก็ข้างใน interface data เนี่ยมันมีตัวประเภทข้อมูลแบบไหนบ้างนะครับ หรือว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งข้อมูลตัวเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะสร้างขึ้นมาหรือว่ากำหนดขึ้นมายังไงใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะสร้างเนี่ย เดี๋ยวผมให้ทุกคนมาดูอ่าตัว เอ พี ไอ ที่ผมจะใช้ในการยิงไปนะครับอ่ะผมจะใช้เป็นตัวนี้นะก็คือ JSON placeholder แล้วก็ผมจะยิงไปที่ในส่วนของตัว post ตัวนี้นะครับอ่ะซึ่ง post ตัวเนี้ยมันจะมีค่าตามนี้เลยก็คือมี ไอ ดี มี title แล้วก็มี body นะครับ ซึ่ง ไอ ดี ก็คือเป็น number ใช่ไหมอ่ะ title ก็คือเป็น string body ก็คือเป็น string นะครับ ดังนั้นในส่วนของ interface data เนี่ยผมก็สามารถกำหนดนะฮะค่าตามนี้เลยก็คืออย่างเช่น ไอ ดี เนี่ยก็คือเป็น number นะครับอ่าต่อไปก็คือ title นะครับ อันนี้ก็จะเป็น string แล้วก็สุดท้ายคือ body นะครับ ก็คือจะเป็น string ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของ interface data ของเรานะครับ ทีนี้เรามาสร้าง state กันนะครับ state ผมจะสร้างชื่อว่า data แล้วก็ set data นะครับผม จากนั้นก็ใช้ use state นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเราก็จะมีการเรียกใช้ตัว interface data ที่เรามีการกำหนดโครงสร้างของข้อมูล หรือว่าประเภทของข้อมูลในเนี้ยก็เอามาใช้ตรงนี้เลยนะครับ ก็วิธีการกำหนดก็คือเราจะใช้แบบนี้นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่าเริ่มต้นก็คือเป็น array ทุกคนจะเห็นว่าเรามีการใช้เป็นชื่อ interface แล้วก็ตามด้วย brackets นะฮะ เพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันเป็น array นะ เนี่ยก็จะเห็นว่าค่าเริ่มต้นเป็น array นะครับผม โอเค ก็จะใช้ array ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็มีการกำหนดตัว interface ให้กับ state ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ส่วนต่อไปเราจะมายิง request กันก็เรียกใช้ use effect นะครับ แล้วก็ข้างใน use effect นะฮะ ผมก็จะมีการสร้างฟังก์ชัน fetch data นะครับผม แล้วก็ใช้เป็น async นะฮะ ฟังก์ชันตัวนี้ จากนั้นก็จะมีการใช้ try แล้วก็ catch นะครับ ดักจับ error ถ้าเกิดว่ามี error อะไรนะครับผม ผมก็จะ log นะฮะ เป็นการ log error ออกมาแล้วกันนะครับ แล้วก็จะ log มาว่า error fetching data นะครับผม โอเค แล้วก็แสดง error ออกมานะครับ จากนั้นข้างใน try เนี่ย ผมก็จะมีการสร้างตัวแปร response อ่า แล้วก็ await นะครับผม อ่า เดี๋ยวก่อน ผมเขียนผิดตรงนี้ response นะครับ await ตามด้วยเรียกใช้ fetch นะครับ ทีเนี้ยผมก็จะ fetch ไปที่ตัว เอ พี ไอ ตัวนี้เลยนะครับผม อ่า ตามนี้นะครับ จากนั้นพอเรา fetch มาเนี่ย เราก็จะต้องมีการแปลงข้อมูลนะฮะ ให้เป็น JavaScript object เดี๋ยวผมสร้างตัวแปรชื่อว่า JSON data ตรงนี้นะครับ แล้วก็ await ตามด้วยดึง response มาใช้ method json นะครับ ทีนี้สุดท้ายเลยเราก็ set state นะครับ อ่ะ เรียกใช้ฟังก์ชัน set data แล้วก็ set ข้อมูลจาก JSON data เข้าไปใน state ของเรานะครับ ทีนี้สุดท้ายเราก็มาเรียกใช้ฟังก์ชัน fetch data ตรงนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเราก็ลองมา log ดูนะครับผม log state data ดูนะฮะ อ่ะ มาที่หน้าเว็บของเรานะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนจะเห็นนะว่ามี array มาแล้ว หนึ่งร้อย ตัวนะครับผมอ่าซึ่งก็หมายความว่าเราก็สามารถเอาค่าเนี่ยมาแสดงได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็วิธีการก็คือ อันนี้ผมจะมีการสร้าง ยู แอล ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึง state data มาใช้ method map นะครับ เราก็จะ map เป็นค่ามา ผมเอาเป็นรับ parameter item มาแล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยผมก็จะมี li นะครับ แล้วก็กำหนด key นะครับ เราก็จะเข้าถึง item id เพราะว่าถ้าเรากลับมาดูที่ข้อมูลเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะมี id อยู่นะครับ โอเค ทีนี้นะครับผม ข้างในนี้ผมก็จะมีอย่างเช่น เอช ทรี นะครับ เข้าถึง item title แล้วก็ ในส่วนของ item body อ่ะลองกด save นะครับ มาดูเห็นไหมนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาแล้วนะครับผมเนี่ย ซึ่งทุกคนก็จะเห็นนะว่านี่ครับ เป็นการใช้ TypeScript ใน NextJS เบื้องต้นนะ นี่นะครับ เวลาที่เราจะมีข้อมูลอะไรนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย ก็อย่าลืมว่าเราจะต้องมีการกำหนด interface นะครับอ่าให้มันด้วยนะนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับในการกำหนด interface นะครับ อย่างเช่นในกรณีที่ทุกคนเนี่ยต้องการ fetch ข้อมูลจาก เอ พี ไอ มานะครับ ก็สามารถกำหนดได้ตามนี้เลยนะครับผม ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนั่นก็คือเวลาที่เราเนี่ยจะมีการสร้าง component ที่มันมีการใช้ TypeScript ด้วยนะครับ เราจะทำยังไง อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาสร้างโฟลเดอร์เพิ่มเติมนะครับ ชื่อว่าโฟลเดอร์ components แล้วก็ข้างในโฟลเดอร์นี้เดี๋ยวผมสร้าง component ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าเอาเป็น header.tsx แล้วกัน อ่า นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย อ่า สร้าง component ขึ้นมาเลยนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับวิธีการที่เราเนี่ยจะสร้าง component ที่ใช้ TypeScript เราทำยังไงนะครับ เราจะต้องมีการ import ตัวนี้มาด้วยก็คือมันจะเป็นตัว เอฟ ซี ตัวนี้นะครับผม ซึ่ง เอฟ ซี ตัวเนี้ยมันก็คือจะย่อมาจากฟังก์ชัน component นั่นเองนะครับ มันจะเป็น type จาก React ที่จะเป็นตัวกำหนดประเภท หรือว่ากำหนด type ให้กับ component ของเราว่าเออมันคือ component นะนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากฟังก์ชันตัวนี้เป็นวิธีการสร้างแบบนี้นะครับ ก็คือ const header นะครับอ่าแล้วก็ดึง เอฟ ซี มาใช้นะอ่าตามนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการ return แบบนี้นะครับ ทีนี้ component ตัวเนี้ยนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจาก def ตัวนี้เป็น header นะอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการรับค่าเข้ามาด้วยนะครับ ก็ค่าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะส่งมาเป็นอ่าตัว title แล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยนะครับก็เราสามารถกำหนด interface ให้มันได้เหมือนกันนะ ก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ interface อย่างเช่นอันนี้ผมจะใช้เป็น header props นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัว prop ที่ผมรับเข้ามาเนี่ยมันชื่อว่า title ใช่ไหมผมก็จะกำหนด title นะครับให้เป็น string นะ เพราะว่าค่าที่เรารับเข้ามาเนี่ยมันเป็น string โอเคนะครับ ทีเนี้ยเราก็เอาตัว interface ตัวเนี้ยมาใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลบตัวนี้ทิ้งไป อ่ะก็จะเห็นได้ว่า error เนี่ยจะหายไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเรามี prop อะไรหรือว่าค่าอะไรที่เราจะรับเข้ามาเนี่ย ก็อย่าลืมสร้าง interface แล้วก็กำหนด type ให้กับมันด้วยนะครับ โอเค ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาค่าตรงนี้มาแสดงนะ ก็คือผมจะมีเป็น เอช วัน แล้วกัน แล้วผมก็เอา title มาแสดงนะครับ อ่า ตามนี้เลย ทีเนี้ยผมก็จะเอา component ตัวเนี้ยมาเรียกใช้ที่ page นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ import มาด้านบนก่อนก็คือ import header มาจาก folder components นะครับ อ่า แล้วผมจะเอา header เนี่ยมาเรียกใช้ตรงนี้เลย ทีนี้นะครับเราจะมีการส่งค่าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นไหมก็เนี่ยตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่า component header เนี่ยมันมีการรับค่ามา หนึ่ง ตัว ซึ่งถ้าเรามีการเรียกใช้แล้วเราไม่ได้มีการส่งค่าไปเห็นไหมมันก็จะมีแจ้งเลยว่า property title is missing in type นะครับเขาจะมีการแจ้งหมดเลยว่า เราขาดอะไรไปทำอะไรผิดบ้างอะไรพวกนี้นะครับอ่าตรงนี้เราก็ทำให้ถูกอย่างเช่น เรามีการส่งเป็น props title ไปแล้วก็ส่งไปนะครับ ก็คือ title แล้วก็ตามด้วยค่าที่ผมจะส่งไปอย่างเช่นอ่า NextJS plus TypeScript แล้วกันอ่าอันนี้เป็นข้อความที่ผมส่งไปให้กับ header component เห็นไหมว่าพอผมส่งไปปุ๊บ มันก็ error จะหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ลองกลับมาดูที่หน้าเว็บนะครับ นี่ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีข้อความ NextJS plus TypeScript ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกลับมาที่ component ตัวนี้นะ ผมอาจจะเพิ่ม class เป็นอย่างเช่น text อ่า ไฟว์ เอ็กซ์ แอล text bold อ่า font bold นะฮะ อ่า เห็นป่ะนี่เราก็จะมีค่ามาแสดงตามนี้แล้วนะครับผม โอเค นี่นะฮะ ก็เป็นการรับค่าส่งค่านะ ถ้าเกิดว่าทุกคนจะเขียน NextJS กับ TypeScript นะครับ ก็เห็นไหมว่าถ้าเกิดเรามีการสร้าง component ขึ้นมา มีการรับค่าแล้วเราเนี่ยไม่ได้มีการกำหนด type ให้มันนะครับ มันก็จะมีการแจ้งนะครับ อย่างที่ให้ดูนะ หรือว่าเรามีการเรียกใช้ component แล้วเราไม่ได้มีการส่งค่า ก็จะมีการแจ้งเหมือนกันนะครับผม โอเคนะฮะ ทีนี้มาดูต่อไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะสร้าง state ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถกำหนด type ให้กับ state ของเราได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นอ่ะตรงนี้ผมจะสร้าง state ชื่อว่า first name แล้วก็ set first name นะครับอ่าโดยปกติถ้าเราไม่ได้ใช้ TypeScript เราก็สามารถกำหนดอ่าอย่างเช่นเป็น John อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยบางทีเนี่ยค่านะครับ เราก็จะต้องกำหนดให้มันชัดเจนนิดหนึ่งว่ามันเป็น number มันเป็น string อะไรพวกนี้นะ เออ อันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราจะใช้ TypeScript นะครับผม ก็อย่างเช่นตรงเนี้ยมันเป็น string แน่นอนว่าเราก็สามารถกำหนด type ให้กับมันเป็น string แบบนี้นะครับผม เห็นไหมอ่า นี่นะครับผม ก็ตามนี้นะ ทีนี้นะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าผมกำหนดเป็น string แล้วทีเนี้ยผมใช้เป็นตัวเลข ทุกคนก็จะไม่สามารถใช้ได้เห็นไหมนะครับว่ามันบอกว่า argument of type number is not assignable to parameter of type string อ่า เห็นไหมฮะ เวลาที่เรามีการกำหนด type เนี่ย ค่าตรงเนี้ยเราก็ต้องใช้ให้ถูกด้วย อย่างเช่นมันเป็น string ก็กำหนดเป็น string หรือว่าถ้าเราใช้เป็นอ่ะ boolean นะครับ ค่า boolean อ่ะ ก็ไม่สามารถใช้เป็น string ได้เห็นไหมนะครับว่าอ่าไม่สามารถกำหนดได้ก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ เห็นไหมอ่า ซึ่งอันนี้ผมก็เอาเป็น string แล้วกัน เราอาจจะเป็นค่าเริ่มต้นเป็นอ่า string เปล่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย อีกตัวหนึ่ง state นี้ก็อาจจะเป็น last name อ่าแล้วก็ set last name อะไรแบบนี้นะครับ โอเค นี่นะฮะ ก็เป็นการกำหนด type หรือว่าประเภทข้อมูลให้กับ state ของเราก็ทำตามนี้เลยนะครับผม syntax ของมันนะฮะ โอเค จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพามาดูการสร้างฟังก์ชันนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันครับ การสร้างฟังก์ชันใน NextJS ที่เรามีการใช้ TypeScript เนี่ย เราจะต้องมีการกำหนด type ให้กับมันด้วยนะครับอ่ะมายกตัวอย่างตรงนี้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะมีฟังก์ชันอ่าเดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชันชื่อว่า my func หรือว่าเอาเป็น my plus function แล้วกันนะครับผม โอเคนะฮะ ซึ่งฟังก์ชันตัวเนี้ยผมจะมีการรับค่าเข้ามานะครับ อย่างเช่นเป็นอ่า num หนึ่งนะครับ แล้วก็ num สองนะครับผมอ่าแล้วก็ผมจะมีการ return นะครับ ตามนี้เลย ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า เวลาผมมีการประกาศแบบเนี้ย มันจะต้องมีการกำหนด type ให้กับมันเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่รู้จะกำหนดอะไร เราสามารถใช้เป็น any ได้นะ เออ แต่ว่า any เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ เราควรกำหนดให้มันชัดเจนไปเลย อย่างเช่น num เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น number แล้วก็กำหนด type ให้กับมันเป็น number เออ หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่สองนะครับ ชื่อ parameter num สองก็คือเป็น number เหมือนกัน หรือถ้าเกิดมันมีฟังก์ชันอย่างเช่นอ่า my func สมมุติว่าทุกคนมีการรับเป็นอ่า name มาอย่างเงี้ย เออ เราก็กำหนดให้มันเป็น string เพราะว่าชื่อมันก็คือเป็น string อยู่แล้วใช่ไหมครับ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้กำหนดมันก็จะมีการแจ้งนะว่า เนี่ย parameter ตัวเนี้ยที่เรามีการรับเข้ามาเนี่ย คือไม่ได้มีการกำหนด type ให้กับ parameter ตัวนี้ ดังนั้นอย่าลืมกำหนดด้วยนะครับ เพื่อป้องกันบั๊กหรือว่า error อะไรต่างๆ ในการเขียนโค้ดนั่นเอง เห็นไหมว่ามันดีมากนะครับ TypeScript ซึ่งเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเวลาเรากำหนด type ให้กับตัว parameter หรือว่าตัวแปรอะไรของเราแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกมีความอุ่นใจหรือว่าสบายใจขึ้นว่า เออ ถ้าสมมุติว่าเรากลับมาเขียนโค้ดต่อ หรือว่าเราอาจจะลืมไปว่าเฮ้ยโค้ดตัวเนี้ยมันเป็นข้อมูลอะไรนะ เราก็สามารถดูได้เลยว่าอ๋อมันเป็น number หรือว่าเป็น string อะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันก็จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเลย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งเดานั่งงมเลยนะครับผม หรือแม้แต่เวลาสมมุติว่าเราไปดูโค้ดคนอื่นใช่ไหมฮะ แล้วตัวแปรตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สื่อความหมาย เออ parameter ไม่ได้สื่อความหมาย เราไม่รู้ว่ามันเป็นชนิดข้อมูลแบบไหน แต่เราก็สามารถดูได้ว่า type เนี่ยมันเป็นอะไร อ่ะ อย่างเช่นสมมุติ อ่า สมมุตินะฮะว่า parameter ที่เรารับเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเป็น something อย่างเช่น x อ่ะ สมมุตินะ เป็น y เนี่ย คือถ้าเป็นแบบการเขียน JavaScript ปกติที่ไม่ใช่ TypeScript เนี่ย เราจะไม่มีทางรู้เลยนะว่าค่าตรงเนี้ยมันคือค่าที่เป็น string หรือเป็น number หรือเป็น boolean เห็นไหมนะครับผม แต่ถ้าเราใช้ TypeScript เรามีการกำหนด type เราก็จะรู้ทันทีเลยว่า อ๋อ x เนี่ยมันเป็น number นะ y เป็น number นะ อะไรแบบนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันตัวเนี้ยที่ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือผมมีการรับค่า num หนึ่ง num สองมานะครับกำหนด type ให้เป็น number แล้วก็อย่างเช่น ผมอาจจะมีการ return เอาเป็น num หนึ่ง คูณกับ num สองนะครับ อ่ะก็ง่ายๆเลยฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอามาใช้งานนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า result แล้วก็เอาฟังก์ชัน my plus function เนี่ยมาใช้งานนะครับ จากนั้นผมก็จะส่งอย่างเช่น เอา ห้า ไปคูณกับ ร้อยอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปด อะไรแบบนี้นะครับผม ทีเนี้ยก็ลองเอาค่ามาแสดงดู ต่อจาก header ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น my result เอาค่ามาแสดงกด save ไปนะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ทุกคนเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่า result ก็จะมาแล้วเห็นไหมฮะอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าสมมุตินะผมเนี่ยส่งไปเป็นค่าแบบ string อ่าสมมุติผมส่งไปเป็น John อะไรเงี้ย ทุกคนลองกด save เห็นไหมค่าที่ได้มันจะเป็น none นะครับ แล้วก็มาดูว่ามาดูที่ไอตัวโค้ดของเราเห็นปะว่ามันก็จะเป็น argument of type string is not assignable to parameter of type number มันก็จะขึ้นแจ้งตามนี้เลยว่ามันไม่ถูกต้องนะ เออ นะครับผมเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะ เราก็สามารถสังเกตได้ทันทีว่า อ่ะ โค้ดตรงนี้ผิดเราก็แก้ใหม่ อ่ะ แก้ใหม่ให้มันเป็น number ให้มันถูกต้องประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะ การใช้งาน TypeScript ใน NextJS นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ให้กับหลายๆ คนที่อยากจะลองมาฝึกใช้ TypeScript กับ NextJS ดูนะครับผม จริงๆ เนี่ยมันก็ไม่ยากเกินไปนะ แรก ๆ เราอาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับ syntax อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ถ้าเราฝึกเขียนบ่อย ๆ เนี่ย แน่นอนมันก็จะทำให้เราเหมือนเป็นการเขียนแบบธรรมชาติปกติเลย ซึ่งเวลาทุกคนชินแล้วเนี่ย ทุกคนจะไม่สามารถกลับไปเขียนแบบปกติได้เลย ก็คือเขียนแบบไม่ใช้ TypeScript เพราะว่าทุกคนรู้สึกไม่อุ่นใจนะครับ หรือว่ารู้สึกเดี๋ยวมันจะมีบั๊กมีปัญหาอะไรก็มาใช้ TypeScript กันดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ